สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนเน่นะคะ
อ่าอยากให้รีวิวชีวิตตัวเองในปีนี้ที่ผ่านมานิดนึงค่ะ
รีวิวชีวิตตัวเองในปีนี้ดีมากๆค่ะ happy มากก็ได้รู้สึกได้กลับได้กลับเมืองไทยด้วยค่ะ แล้วก็ได้เจอครอบครัวได้เจอแฟนคลับได้เจอเพื่อนๆแล้วก็มีเวลากับตัวเองมากขึ้นค่ะเวลาทำงานก็ทำงานแล้วได้แล้วก็มีเวลาได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็คือบินไปบินมาอะไรอย่างงี้ก็มีความสุข
อืมอืม
happy มาก
อืมอะไรที่ประทับใจที่สุดในปีนี้ของเราที่แบบที่สุดเลย
ที่สุดเลยเหรอ
อืมของปีนี้
ที่ที่สุดได้ cast และได้โปรเจกต์ใหญ่ <laughs> อันนี้ดีใจมาก <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยปล่อยออกมาเองแหละใช่
อ่าซึ่งยังเป็นความลับอยู่
เป็นความลับอยู่ค่ะใช่ช่วงนี้ก็เอาเป็นว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากค่ะ
อืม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 แล้วงั้นเป้าหมายสั้นๆของตัวเองในปีหน้า
เป้าหมาย
เป้าหมายในปีหน้าของเรา
เป้าหมายในปีหน้าของเน่เน่คิดว่าเน่น่าจะมาลงจับการในการแสดงมากขึ้นค่ะใช่ก็คิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์เอ่อหลายๆอย่างให้ออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม อ่าฝากถึงอะตอมที่คอย support เราก่อนละกันค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะก็ฝากถึงอะตอมที่คอย support เนี่ยนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ตามกันมาตลอดนะคะแล้วก็เอ่อเน่คาดคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีผลงานดีๆแล้วก็ สมควรคุณค่าแก่การรอคอยของอะตอมทุกคนแน่นอนค่ะใช่เพราะนี่ตั้งใจทำมากอืมค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึงค่ะ
ฝากอวยพรเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนนะคะขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่ที่ดีของทุกคนนะคะแล้วก็กินข้าวไปเที่ยวมีความสุขกับทุกๆอย่างในชีวิตนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ